นี่เป็นการนัดไกล่เกลี่ยระหว่างผู้ปกครองนักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษหลักสูตรภาษาอังกฤษหรือ IEP ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนสตรีทุ่งสงกับผู้อำนวยการโรงเรียนและครูหัวหน้าโครงการโดยไม่มีตัวแทนบริษัททัวร์เข้าร่วมทั้งที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ทำหนังสือเชิญให้เข้าร่วมการเจรจาครั้งนี้ด้วย ผู้ปกครองแจกแจงรายละเอียดการเดินทางค่าทริปญี่ปุ่นว่ามีค่าทริป 49,999 บาท ค่าทริปไกด์ 1,000 บาท ค่าตั๋วขาไปในประเทศ 1,128 บาท และค่าตั๋วขากลับในประเทศอีก 1,839 บาท ด้านขวาของเอกสารระบุงบสนับสนุนจากโครงการ IEP ทั้งหมด 7,780 บาทต่อคน เท่ากับผู้ปกครองจ่ายเพิ่ม 37,186 บาทด้วยวิธีการผ่อนชำระผ่านบัญชีส่วนตัวของครูหัวหน้าโครงการ แต่ด้วยสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 ทำให้ก่อนถึงกำหนดการเดินทางผู้ปกครองจำเป็นต้องขอเลื่อนการเดินทางออกไปโดยแจ้งให้ครูหัวหน้าโครงการประสานไปยังบริษัททัวร์ แต่สุดท้ายเมื่อสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 ยังไม่ดีขึ้นผู้ปกครองกลุ่มหนึ่งจึงขอให้มีการยกเลิกแต่ได้รับคำตอบว่าจะคืนเงินให้แค่ 9,000 บาทเท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก 30,000 บาทไม่สามารถชี้แจงให้ได้ จึงนำมาสู่การเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบ
ที่เป็นโครงการจัดกิจกรรมทัศนศึกษาย่อมมีโครงการให้เราเห็น โครงการมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างก็ย่อมปรากฏดังแผนที่เนี่ยค่ะแผนในโรงเรียน ซึ่งมีแผนมีอะไรหมดว่ามีโครงการนี้ผู้อำนวยการรับผิดชอบใครเสนอ มันมีอยู่แล้ว แต่เราขอดูแค่นี้ทำไมโรงเรียนถึงไม่ให้เราดู แค่นี้เองค่ะท่าน ขอดูค่าใช้จ่ายจริงที่เกิดขึ้นกับเงินที่เหลือกี่บาท
ที่ครูบวกมา 1,330,360 บาทนั่นเป็นยอด
ครูหัวหน้าโครงการ IEP ระบุว่าแม้จะเป็นการโอนเงินผ่านบัญชีส่วนตัวแต่เป็นการตกลงร่วมกันกับผู้ปกครองและได้นำเอกสารการโอนเงินให้กับบริษัททัวร์มาแสดงตามการร้องขอของผู้ปกครอง
แต่ว่าหลังจากที่ผู้ปกครองแต่ละท่านคือ วันที่ 9 ธันวาคมนั่นก็คือว่า
โดยมีการโอนเงินเป็นรอบๆและได้รับใบเสร็จในงวดของการจ่ายมัดจำ
ออกใบเสร็จ
400,000 บาทและยอดโอนส่วนที่เหลืออีกกว่า 1,230,000 บาท
วันที่ 9 ธันวาคมนั่นก็คือว่าออกใบเสร็จมาอีก 1,239,960 บาท แต่ตัวนี้ที่ไม่ได้สำเนาให้เพราะว่าจริงๆยอดที่โอนนะคะมันจะเยอะกว่าใบเสร็จที่เขาให้มาเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
โอเคโอเคก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าทางนี้ทางผู้ร้องก็สงสัยว่า
ค่ะ ค่ะคุณ
มันไม่มีใบเสร็จ
ค่ะก็เลยต้องแจ้งว่าที่
เออ
ยอดโอนแค่1.3 ล้านนั่นจริงมีมัดจำอีกใบแรกอะค่ะอีก 400,000
ครับ ใบแรก เอาสรุปว่าเรามีใบเสร็จที่เขารับเงินไว้เป็นหลักฐานแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ฝ่ายผู้ปกครองยืนยันว่าตัวเลขที่ครูหัวหน้าโครงการนำมาชี้แจงมีความคลาดเคลื่อน และเอกสารใบเสร็จมีการหักค่าทริปไกด์ออกไป 40,000 บาท จึงเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเอกสารส่วนนี้เพิ่มเติม แต่ทั้งนี้สิ่งที่ต้องการเรียกร้องมากที่สุด คือการที่บุตรหลานของผู้ปกครองที่ออกมาเรียกร้องให้ตรวจสอบเรื่องนี้ ต้องสามารถใช้ชีวิตในโรงเรียนได้ตามปกติ
ซึ่งตอนนี้ดิฉันมองว่าถ้าลูกเรา 27 คนไปโรงเรียน ก็คงจะไม่พ้นที่จะโดน บูลลี่ หรืออยู่ในสังคมนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านผู้อำนวยการเขต กรุณาให้ความเป็นธรรมกับผู้ปกครองกลุ่มนี้ ซึ่งเราไม่ได้ออกมาทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียง
ทั้งนี้จากข้อสรุปการเจรจาไกล่เกลี่ยของศูนย์ดำรงธรรม ระบุให้มีการตรวจสอบการรับเงินจากผู้ปกครอง ว่ามีการเรียกรับเงินในแต่ละรายจำนวนเท่าไหร่ และให้โรงเรียนเป็นผู้ประสานบริษัททัวร์ว่าจะสามารถคืนเงินให้ได้ในจำนวนเท่าไหร่ และให้ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีทุ่งสงไปพบบริษัททัวร์เพื่อขอข้อมูลค่าใช้จ่ายพร้อมหลักฐานนำมาแสดงต่อผู้ปกครอง ก่อนที่จะนัดไกล่เกลี่ยรอบถัดไป วิลาสินีสุภรส Thai PBS รายงาน